อยากจะมีเงิน1ล้านแรก อยากประสบความสำเร็จอย่างแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือวินัย หลักการในการประสบความสำเร็จนะครับมันมีมากมายเต็มไปหมดเลย บางคนก็บอกว่าต้องไปมูเตลู ไปไหว้พระ ไปแก้ชง แก้ดวง ไปบนบานศาลกล่าว ต้องพกของขลังต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นจากหลักการไหนนะ อย่างแรกที่คุณต้องมีกับตัวเองเลยก็คือวินัย วินัยนะครับจะทำให้คนประสบความสำเร็จ วินัยคือการทำซ้ำๆ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า persistent หรือว่าการยืนหยัด ยกตัวอย่างนะครับ การทำธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับการออกกำลังกาย มันก็เหมือนกับการที่คุณอยากผอม ถ้าคุณอยากผอมคุณก็ต้องมีวินัยในการกิน ไม่กินของหวาน ไม่กินของมัน ไม่กินของอ้วน แล้วคุณก็ต้องมีวินัยในการไปออกกำลังกายไปวิ่ง หรือยิ่งไปกว่านั้นคนที่เล่นกล้ามก็ต้องมีวินัยนะครับ ไปยิมอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์เพื่อยกเหล็กให้กล้ามมันใหญ่ขึ้น ต้องกินโปรตีนให้ถึงเพื่อให้มันไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ถึงให้เพียงพอกล้ามคุณก็จะใหญ่ขึ้น การทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณจะต้องมีวินัยในการทำซ้ำๆ มีวินัยในการไม่ล้มเลิก อย่างแรกที่ผมอยากจะให้คุณทำเลยก็คือเลิกดูละครหลังข่าว เลิกไปกินเหล้ากับเพื่อน เลิกไปเที่ยวกลางคืน คุณเอาเวลาเหล่านั้นมาศึกษาในสิ่งที่คุณจะขาย มาดูครับว่าคุณอยากจะขายอะไร แล้วสินค้านั้นน่ะมันจะช่วยแก้ปัญหายังไงให้ผู้คน แล้วดูว่าจะทำการตลาดยังไง ลองทำการตลาดซ้ำๆซ้ำๆลองยิง ad ลองสร้างแคปชั่นมา 4-5 แบบ พัฒนาแคปชั่นอย่างต่อเนื่อง ลองพัฒนาการถ่ายรูปภาพในการยิง ad ออกไปว่าแบบไหนจะได้ผลตอบรับที่ดี พวกนี้มันเป็นวินัยทั้งนั้นเลยฮะที่ต้องทำซ้ำๆ ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ คุณก็จะควบคุมสิ่งอื่นได้ คุณก็จะควบคุมเงินที่จะเข้ากระเป๋าคุณได้ คุณจะเรียกให้มันเข้าเท่าไหร่ก็ได้ครับ อันนี้ผมทำแล้วทดลองแล้วผม confirm ใช้เวลาและวินัยเหล่านั้นในการพัฒนาฝีมือตัวเองให้เก่งขึ้น ให้ขายของได้มากขึ้น นี่คือเส้นทางที่คนประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกทำกัน